โอเคครับ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็คนที่ดู live stream อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง Overwatch Classroom กับคุณ oPuTo คุณครู oPuTo นะครับ วันนี้ผมจะมาดู replay ให้กับ ผู้เล่นที่ชื่อว่าจูเนสนะครับ เป็นคนในช่องแชท1คนนะครับ ใครที่อยากดู replay เข้ามาเก็บมานั่งจุ่ม stream พุทธ เพื่อเก็บแต้มในช่องแชทเนาะ แล้วก็แต้มที่เก็บจากการนั่งดูเนี่ย สามารถเอาไปแลกเพื่อให้พุทธนั่งดู replay ให้ได้แบบฟรีๆเลย ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ช่วงนี้ผมจะกลับมาทำคอนเทนต์Classroom อีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับตานี้เนี่ย ทีมของเขาเลือกเล่นเป็นซาเลีย Reaper Soldier เพราะฉะนั้น รูปแบบการเล่นนี้เนี่ยก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้เนี่ยในฐานะ support นะครับ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ซาเลียเนี่ยเล่นสะดวกสบาย แล้วก็มี heal ที่เพียงพอในการ heal Soldier กับมือกับ Reaper อ่ะ จอโทษ ลืมเอาให้ดูอ่ะโอเค ทีมเรามีซาเลียแท้งมีซาเลียแปลว่า support เราอ่ะต้องมี1 support อ่ะที่ heal ซาเลียซึ่งทีมเราอ่ะหยิบอานามาแล้ว แปลว่าตอนเนี้ย ทีมเรา มีอานาในการ heal ซาเลียเรียบร้อย support อีกตัวหนึ่งเนี่ย เราสามารถหยิบเป็นพวกตัวเสริม damage ให้กับโซเจอร์เช่น Kiriko ulti เพื่อ combo กับ ulti โซเจอร์เมอร์ซี่ เอามา boost damage ให้โซเจอร์ก็ได้ หรือจะเป็นเซนยต้าเพื่อลดเกราะศัตรูที่ยืนอยู่ข้างหน้าซาเลีย ยืนอยู่ข้างหน้าริปเปอร์ แล้วก็ยืนให้โซเจอร์ยิงได้นะครับ หรือจะเล่นบริกิตก็ได้นะ ตอนนี้สามารถหยิบบริกิตก็ได้บริกิตก็คือหยิบมาเพื่อปกป้องไม่ให้โซเจอร์กับอาณาโดนล้วงตาย นะครับ ตอนนี้คือเรายังไม่เห็น comp ฝั่งตรงข้าม เพราะนั้นเราจะยังไม่คิดว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเล่นตัวอะไรเราจะยังไม่คิดเรื่องนั้น เราจะยังไม่คิดเรื่องนั้น พอเดินมาตอกแตกตอกแตกตอกแตก ด้วยความที่เราเห็นว่าเพื่อนเราอ่ะเดินไปทางฝั่ง main ใช่ไหม Kiriko เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษคือเราสามารถแยกเล่นได้ เพราะว่า Kiriko สามารถ warp กลับไปหาเพื่อนได้นั่นเองนะครับ แล้วด้วยความที่เพื่อนเราเนี่ยเล่นอาณาแล้ว แปลว่า heal อ่ะจะเพียงพอ เราไม่จำเป็นต้อง heal เพื่อช่วยเพื่อน ยกเว้นว่า อาณาทีมเราเนี่ย heal ไม่เก่ง เราถึงจะเล่น Kiriko แบบ heal เพราะนั้น เราสามารถเล่น Kiriko โดยการแยกออกมาทำ damage ซึ่งสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ Kiriko เป็นตัวละครที่สามารถสู้เทเซอร์ระยะใกล้ได้นะ เทเซอร์สู้ Kiriko ไม่ได้ เราจะเห็นว่าเทเซอร์เนี่ยเขารีบกด recall เลยเพราะอะไร เพราะว่าเทเซอร์เนี่ยถ้าโดน Kiriko ปาดาวกระจายใส่หัวเนี่ยดาวกระจายอีกแล้วมีดบินใส่หัว Kiriko เนี่ยสามารถต่อยเทเซอร์นัดเดียวตายได้เลย อย่าง อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อทีมเรามี support ที่เพียงพอในการ heal tank แล้ว Kiriko ต้องเล่นทำ damage เล่นทำ damage นะครับ fight แรกตัดสินใจถูก เราเห็นฝั่งตรงข้ามเล่นเทรเซอร์ Kiriko อานาเหมือนกัน แต่ว่าแท้งเขาเป็น Doomfist แท้งเขาเป็น Doomfist หมายความว่าไง หมายความว่า ศัตรูเนี่ยเขาจะเล่น Doomfist กับเทรเซอร์เนี่ยไว้ล้วงแผงหลังเรา เพราะนั้นเราต้องเตรียมที่จะกลับไปช่วยอาณาทีมเราบ่อยๆด้วยเราจะไม่ทำ damage ตลอดเวลา อย่างตรงเนี้ยจุดที่เราอยู่เนี่ยต้องระวังอยู่เรื่องนึงนะว่าเราอาจจะ warp กลับไปช่วยเพื่อน ไม่ถึง เพราะว่ามันไกลไปเห็นไหม ตอนที่เขาหันกลับไปหาเพื่อนอ่ะเขาต้องพยายามหาเพื่อน จริงๆผมอยากให้จูเนสอ่ะ ก่อนที่จะทำ damage อ่ะช็อตเนี้ย ให้จูเนสอ่ะคิดถึงตำแหน่งเพื่อนก่อนว่าเพื่อนเราล่าสุดอ่ะยืนอยู่ที่ไหน เหตุผลที่เราต้องหันเมาส์หาอย่างลุกลี้ลุกลนอ่ะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มองตำแหน่งเพื่อนตั้งแต่แรก ถ้าเรามองจำตำแหน่งเพื่อนตั้งแต่แรกอ่ะว่าเพื่อนจะอยู่ประมาณไหนอ่ะเวลาเราจะกลับไปหาเพื่อนอ่ะเราจะไม่ลุกลี้ลุกลนขนาดนี้ อ๋อแล้วก็เทคนิคนะครับ Kiriko ถ้าจะกลับไปหาเพื่อนเราสามารถกด shift ค้างได้นะ กด shift ค้างแล้วหันเมาส์ให้เจอเพื่อนมันจะ warp ทันที พี่บุญเล่น Overwatch หรอ พี่เล่น team deathmatch Valo ด้วย แล้วก็เล่นเกมเก็บเวลอย่าง Black Desert ด้วยครับ ในอนาคตมีแผนว่าจะเพิ่มเกมอย่างพวก เกมอย่างพวกอะไรนะ พวก เกมที่กำลังจะเปิดเร็วๆเนี้ยอะไรอะ Counter 2ว่าเป็นอดีตเกมที่พี่ชอบที่สุดก็คือ Counter นะครับ แล้วก็ อาจจะเล่นพวกเกมเนื้อเรื่องด้วย แต่เดี๋ยวนี้เล่นแต่ Overwatch ก่อน อย่างตรงเนี้ย มันจะมีความผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งคือ ด้วยความที่เรายืนอยู่ใกล้เพื่อนมากเกินไปอ่ะเราเลยไม่มีโอกาสในการถอยนะ แล้วมุมมองในการเล่นเราอ่ะมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงอ่ะดูอย่างตอนเนี้ยเราหันมาช่วยอนาถูกไหมแปลว่ามุมมองที่เรายืนอ่ะเราจะไม่เห็นว่าแท้งเราอ่ะหรือคนที่อยู่ด้านหน้าโดนอะไร เพราะว่าเราหันมาช่วยอนาหมด ถ้าแท้งเราโดนอ่ะ มันเขาก็จะไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือจากเรา โยน skill E ดีนะ ด้วยความที่ศัตรูมี Tracer เราจำไว้เลยว่า เวลาเราเล่น Kiriko เราต้องนึกเสมอว่าเขามี ulti ไหม ถ้าเขามี ulti ให้เราเก็บ skill E ไว้เลยนะครับ อย่างอันนี้คือประมาท เพราะว่าพอเราฆ่า Tracer ไปได้แล้วอ่ะ เราก็ต้องระวังเรื่อง Sojourn ยิงเราด้วย ระวังเรื่อง Kiriko ยิงเราด้วย เดี๋ยวพุทธขอดูก่อนว่าจะเกลาให้มันดีขึ้นยังไงได้บ้าง อย่างอันนี้ดีแล้วล้าง จริงๆอ่ะหลังจากที่เราล้างเสร็จอ่ะ แล้วเราฆ่า Tracer ได้อ่ะ จังหวะเนี้ยเรากลับไปรวมกับเพื่อนได้นะ เราไม่จำเป็นต้องสู้ต่อ หรือไม่งั้นเราก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันปลอดภัยกว่านี้ เราจะเห็นว่า support อยู่ตรงนี้ แต่ว่า tank กับ Reaper ไปตรงนู้นแล้ว กลายเป็นว่าเราอ่ะทิ้งตัวเองอยู่ข้างหลัง ถ้ากด shift ค้าง ถ้าเจอเพื่อนมันจะ warp ไปหาคนที่ใกล้จอเราที่สุด หรือคนที่เลือกได้ คนที่ใกล้เมาส์เราที่สุดครับ คนที่ใกล้เมาส์เราที่สุด อย่างเมื่อกี้คือพลาดตำแหน่งนะ จริงๆถ้ากลับไปรวมกลุ่มจะดีกว่านี้ อย่างอันนี้ก็คือต้องรีบกลับไปช่วยเพื่อนเลยไปฮิว เปิด ulti ได้นะครับจะบอกว่าเปิด ulti และฮิวได้แต่ ไม่จำเป็นต้องเปิด ulti เพราะอะไรเพราะว่าด่านประเภทดันหุ่นยนต์เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เราต้องเข้าใจเรื่องนึงเลยนะ เมื่อระยะหุ่นยนต์ของทีมเราอะ มากกว่าฝั่งศัตรูอะ เราไม่จำเป็นต้องจ่าย ulti ไม่จำเป็น เพราะศัตรูฝั่งบุกอ่ะเขาต้องเป็นไอ้ฝั่งที่มีระยะหุ่นยนต์น้อยกว่าเขาต้องดันหุ่นยนต์ ให้เท่าเราให้ได้เขาจึงเป็นฝ่ายที่ต้องกด ulti ก่อนเรา เรามีหน้าที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้เขาอ่ะดันหุ่นยนต์ให้ยากที่สุดแต่เราไม่จำเป็นต้องดันหุ่นยนต์ให้ถึงปลายแมป เราโฟกัสว่าเราทำยังไงก็ได้ให้เขาดันหุ่นไม่เท่าทีมเราก็พอถ้าเรานำแล้วนะ ถ้าเรานำแล้ว อย่างเห็นพื้นที่เมื่อกี้ไหมที่เราเปิด ulti อ่ะผมอยากให้เข้าใจแบบนี้ว่าการเปิด ulti ตรงเนี้ย มันมีข้อเสียอยู่เรื่องนึงที่จูเนสลืมคิดไป จูเนสลืมคิดว่าโซเจอร์ ไม่มีมุมยิงที่ดี เพราะว่าต่อให้เราเปิด ulti ให้โซเจอร์ยิงอ่ะดูนะ
That's a clean takedown.
ดูตรงนี้นะ โซเจอร์ของเราไม่สามารถเดินผ่านไปได้อ่ะ
Ready for you.
เห็นไหมเขาเดินขึ้นไปไม่ได้ด้วยความที่โซเจอร์ฝั่งตรงข้ามเปิด ulti ด้วย นะเดินไปแล้วตายเพราะว่ามันเป็นมุมที่ไม่เหมาะกับโซเจอร์โซเจอร์เป็นตัวละครระยะกลางแต่ว่าพอโซเจอร์ต้องเดินขึ้นไปใกล้ศัตรูขนาดเนี้ยมันทำให้โซเจอร์เสี่ยงตายนะครับ เพราะนั้นเวลาเราจะเปิด ulti อ่ะเราต้องคิดถึงตัวละครที่เพื่อนเราเล่นด้วยว่าการเปิด ulti เราในณตรงนั้นเนี่ย มันส่งเสริมเพื่อนเราขนาดไหน จริงๆแล้วถามว่าเปิด ulti ตรงเนี้ยดีไหมดีแต่ว่ามันควรจะ ulti มันควรจะขึ้นไปสูงกว่านี้เพื่อให้ซาเลียเราอ่ะสามารถเดินขึ้นไปกดดันศัตรูที่แอบอยู่หลังรถได้ เราจะเห็นว่าซาเลียเราอ่ะไม่เดินไกลกว่านี้ทำให้โซเจอร์เราไม่มีพื้นที่เพราะอะไรเพราะว่า ulti เรามันหยุดแค่ตรงนี้จริงๆถ้าจะให้ดี ulti มันต้องขึ้นมาประมาณนี้เลยหรือแบบขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเพื่อให้ซาเลียเราอ่ะเดินไปกดดันศัตรูที่อยู่ข้างหลังได้ครับ อันนี้มันเหมือน ulti นี้มันหยุดแค่ตรงเนี้ย แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้ว มันไม่ไปไกลกว่าเดิม มันเลยไม่ดีถ้าจะให้ดีก็คือเปิดให้มันไกลกว่านี้นะครับเปิดให้มันไกลกว่านี้ ไฟนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาจริง เพราะว่า สิ่งที่เราควรทำมากที่สุดคือไม่ตายก็พอ อย่าตายก็พอเพราะว่าเราเสียแค่โซเจอร์มั้งอ๋อโซเจอร์ตายรอบสอง หลับสวยอย่าเพิ่งยิงช่วยอนาก่อนถ้าในกรณีที่เพื่อนเราหลับได้นะในกรณีที่เพื่อนเราหลับได้นะแล้วเพื่อนเรากำลังโดนคุกคามอยู่เราช่วยเพื่อนก่อน ช่วยในที่นี้มีอยู่2ความหมาย ยิงให้ Reaper ถอย กับ heal ให้อาณาเพื่อให้อาณาไม่ตายจาก damage Reaper แต่จริงๆ ถ้าตามหลักก็คือโยนดาวกระจายเม็ดหนึ่งใส่ Reaper แล้ว heal อัดอาณาทุกเม็ดเพราะว่าอาณาเราโยนขวดใส่ตัวเองเราจะ heal แรงมากจนชีวิตอาณาก็คือไม่เสี่ยงตายนั่นเองนะครับ skill E skill E ต้องโยนต้องโยนไม่งั้นตายแน่อย่างเงี้ย ถูกต้องจริงๆผมอยากให้โฟกัสช่วยอาณาก่อน เมื่อกี้ห่วงยิงไปหน่อยถึงแม้ว่าศัตรูจะหลับอยู่แต่ว่าก็ไม่ต้องรีบยิงขนาดนั้น เพราะชีวิตอาณาสำคัญกว่า การฆ่าเกนจินะครับจังหวะนั้น ถ้าอาณาเราตายทีมเราอาจจะเล่นต่อไม่ได้เลยไง ศัตรูเขามีปัญหาอยู่เรื่องนึงที่พุทธอยากให้สังเกตคือเขาอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาให้ความสำคัญกับการฆ่าแผงหลังมากเกินไป เพราะนั้น ด้วยความที่เราเล่น Kiriko เนี่ยเราเล่นเป็น support รองถูกไหม เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ สิ่งที่เขาพยายามทำอ่ะไม่เกิดขึ้นนั่นคือหน้าที่ของ support รอง หน้าที่ของ support รองคือการ save ชีวิตเพื่อนซะส่วนใหญ่ fight นี้เปิด ulti Kiriko แป๊บนึงนะเดี๋ยวพุทธขอ optimize ulti Kiriko ก่อนว่าเปิดดีเปล่า เปิด ulti เพื่อนเราเปิด ulti ไวเซอร์แล้วเราเปิด ulti Kiriko เสริม เลือก target heal ผิด เลือก target heal ผิดครับ คือหลังจากที่เราเปิด ulti แล้วอ่ะเราต้องดูก่อนว่าเพื่อนเราอ่ะใครที่โดน damage เป็นหลักเราต้อง heal คนนั้น แต่จังหวะเนี้ยพอเข้าใจได้นะว่าเราเห็นว่าอาณาเราอ่ะโดนล้วง แล้วเราอ่ะอยากกลับไปช่วย แต่โซเจอร์ก็สำคัญเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราช่วยโซเจอร์ได้นะ fight นี้นะ ต่อให้อาณาเราตายอ่ะทีมเราชนะ แต่พอเราสนใจอาณามากเกินไปอ่ะแล้วอาณาเราอ่ะเราช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันอยู่แล้ว ช่วยโอกาสช่วยอ่ะน้อยมากเราต้องช่วยโซเจอร์ก่อน อย่าเลือกช่วยทุกคนสิ่งที่ support ควรจะมีคือเราต้องรู้ก่อนว่า เราช่วยใครได้บ้าง อย่าพยายามช่วยทุกคนเราต้องเลือกที่จะช่วย
They took the robot from us.
แยกเล่นแล้วก็ warp กลับหาเพื่อนดีนะเป็นการดึงความสนใจศัตรูออก เพื่อให้เพื่อนเราไม่โดนโถม
My ultimate is charging. Come to me for heals.
ผมว่าผมอยากให้จูเนส จ่าย ulti ดีขึ้นหน่อยเพราะว่าเวลาจ่าย ulti แล้วเหมือนยืนอยู่ในจุดที่ใกล้ teamfight มากเกินไปแล้ว เขาเรียกอะไรเหมือนเราพยายามจะใช้ ulti ของตัวเองให้เกิดประโยชน์มากเกินไปอ่ะ มันก็เลยทำให้เรายืนแล้วมันแปลกๆ
Time to get clever. Stop their barricade.
อย่างตอนนี้ศัตรูเริ่มล้วงทีมเราได้ success แล้วใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องลดการทำ damage ลงคือเวลาเราเล่นอ่ะเราต้องวิเคราะห์ว่าเฮ้ยศัตรูเริ่มล้วงเราดีขึ้นนะศัตรูเริ่มตอบโต้ทีมเราดีขึ้นนะแปลว่าสไตล์การเล่นต้องเปลี่ยนไปจากที่เราทำ damage ต้องเปลี่ยนมาเป็น safe มากขึ้นต้องเปลี่ยนมาเป็นเคาน์เตอร์การเข้าทำของศัตรูมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่านั่นคือจุดมุ่งหมายที่ศัตรูเล่นตอนนี้ ถามว่าดีไหมเหรอ มันไม่ดีตรงที่ว่าอาณาเขาอยู่ในจุดที่มันหลบได้เนี่ยแหละ ถ้าศัตรูเขาอยู่ตรงเนี้ย อาจจะดีกว่า หรือ จริงๆอ่ะพุทธเจียให้ ไม่ต้องเปิดเลยแล้วรอให้ศัตรูเข้ามาทางเลี้ยวก่อนแล้วค่อยเปิดสวน คืออย่างตอนเนี้ยทีมเรามีพื้นที่ที่ดีกว่าบวกกับว่าศัตรูเขาเลือกที่จะถอยเองแปลว่าเขาเลือกที่จะไม่ดัน payload อยู่แล้ว การที่เราจ่าย ulti ถึง3 ulti เพื่อ เอาชนะ teamfight ทีมเนี่ยมันเลยอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในมุมมองพุทธนะพุทธมองว่าไม่คุ้มเลย ศัตรูจ่ายแค่ Nano Blade เท่านั้นเราจ่าย Nano Blade Kiriko เหตุผลที่มันแพ้เพราะอะไร ดูมุมมองโซเจอร์เราจะเห็นเลยว่า ulti ที่โซเจอร์จ่ายอะ Impact มันน้อยมาก หนึ่งคือเราเปิด ulti ให้โซเจอร์เรายิงอ่ะ โดยที่ Doomfist ยังมี skill ครบอยู่ บวกกับว่า Doomfist nano ด้วย Doomfist สามารถตั้งการ์ดได้ สามารถต่อยโซเจอร์เราทิ้งได้ แล้วก็ศัตรูส่วนใหญ่อะอยู่หลังกำแพงหมดเลย พุทธไม่แน่ใจว่าโซเจอร์เป็นคน call หรือเปล่า แต่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ จริงๆ ถ้าจะให้ดีอะอาณาควรจะอยู่ประมาณช่วงเนี้ย ช่วงแบบแหลมๆแล้วอะที่มันเขาไม่สามารถเดินเดินหลบ เราถึงจะเปิดให้ จ่ายสาม ulti แต่แพ้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะว่าศัตรูเขาจ่ายน้อยมาก มันจะไหลนะครับ เพราะเราตัดสินใจเปิดเองก่อน อ๋อ ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่ทีมเรา นำอยู่แล้ว ทีมเรานำอยู่แล้ว มันเลยไม่ค่อยจำเป็น อุ้ย เมื่อกี้ถือว่าตัดสินใจไม่แย่นะ เพียงแต่ว่าศัตรูดันยิงแม่นไปหน่อย เปลี่ยนมาเป็น Brigitte เหรอ ถามว่าการเปลี่ยน Brigitte เป็นทางเลือกที่ถูกต้องไหม ไม่เรียกว่าไม่ผิดแล้วกัน เรียกว่าไม่ผิดแล้วกัน เพราะว่า ตอนนี้ศัตรูเล่นเป็นเกนจิบวกกับ Doomfist ถูกไหม แล้วทีมเราโดนเกนจิกับ Doomfist ล้วง แต่ว่าทีมเราไม่มีความสามารถในการเอาตัวรอดเลย การเลือก Brigitte มาเพื่อเคาน์เตอร์2ตัวนี้ก็เป็นคำตอบที่ดี มากๆเลยล่ะ แต่ถามว่าเล่น Kiriko ต่อได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเล่น Kiriko แล้วปกป้องเพื่อนไม่ได้ การเปลี่ยนมาเป็น Brigitte ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
We'll get you where you need to go.
แต่เมื่อกี้ห้าวมากเลยนะ <laughs> โอเค โซเจอร์เราเหมือนว่าจะเปิด ulti เขาให้สัญญาณ เราก็ต้องยืนปกป้องโซเจอร์ ปล่อยซาเลียดันไปเลย เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเล่นเป็น Reaper Doom เนาะเขาต้องเข้าแผงหลังเราอยู่แล้ว ข้างหน้าเราถึกไม่ต้องกลัวทำยังไงก็ได้อย่าให้อาณาเราเล่นยาก เพราะถ้าอาณาเราเล่นยากเมื่อไหร่ซาเลียเราจะเล่นยากตามไปด้วย พุทธมองว่าการที่วิ่งเข้ามากด skill ใส่ Doom เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้าง ทำร้ายตัวเองเยอะหนึ่งคือเราเอา skill โล่กระแทกไปกระแทก Doom ที่เลือดเต็ม ถ้าเขาสวนเราคือเราแย่เลยนะ เพราะว่า skill หนีของเราไม่มี Brigitte เนี่ยจะไม่เอา skill กระแทกโล่ไปทำ damage สุ่ม4สุ่ม5ถ้าศัตรูไม่ใกล้ตายจริงๆ เราจะไม่ทำเพราะ skill กระแทกโล่ต้องเอาไว้หนี อย่างอันนี้เราจ่าย skill หมดเลยเพื่อศัตรูที่ไม่มีโอกาสที่จะตายอ่ะ เห็นไหมเราเลยเจ็บ เราพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยง แล้วก็ใช้ skill ที่เพื่อให้ตัวเองมีเอาตัวรอดได้อ่ะ ใช้ไปหมดเลย เปิด rally stun จ่ายชิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จ่ายชิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เล่นเหมือน DPS มากไปนะในความรู้สึกคุณ ยังไงก็ต้องเชื่อใจซาเลียว่าซาเลียจะทำ damage ได้อะยังไงก็ต้องเชื่อใจเพราะว่าพอเราเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ขนาดนั้นอะมันทำให้เราเสี่ยง
My own.
แต่ก็อย่างที่พุทธเห็นด้วยนะว่า เราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากเล่น Brigitte อีกเพราะว่าเล่นแล้วไม่รู้สึกว่าได้ทำอะไรเลยศัตรูไม่ล้วงอาณาเราแล้ว เราไม่รู้จะปกป้องใครพอเราอยากทำ damage ก็ทำไม่ได้เพราะว่า ตัวมันไม่ออกแบบมาเพื่อทำ damage ตั้งแต่แรก shift ต้องจ่ายตอนไหนตอนที่ Doom กด shift หรือตอนที่ Reaper warp เข้าหาเพื่อนเราแล้วเราผลักเขาให้หลุดออกจากระยะ
Recovered and ready.
นึกง่ายๆแบบนี้ Reaper กับ Doom อ่ะเป็นตัวละครที่ยิงทำ damage ในระยะ shotgun ถูกไหมถ้าเราเล่น Brigitte อ่ะเราก็ต้องคิดไว้เลยว่าถ้าเขาเข้าใกล้ระยะ shotgun เมื่อไหร่เราต้องผลักให้เขาออกจากระยะ shotgun เพื่อให้เขาฆ่าเพื่อนเราไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือ skill shift ออกแบบมาเพื่อให้เรา ผลักศัตรูออกจากระยะการทำ damage ของเขาเพราะฉะนั้นตัวไหนที่เราผลักแล้วเขายังยิงได้อยู่เราอย่าไปผลักเขา
That was hi.
อย่างเมื่อกี้เราไม่น่าโดนหลับ ไม่น่าโดนหลับเลย
They're taking the robot.
ความผิดพลาดน่าจะเป็นเพราะว่าเราเข้าก่อนเพื่อนนะ เวลา timing ในการที่ดีที่สุดในการออกไปทำ damage ของ Kiriko คืออะไรคือเพื่อนเรา ปะทะแล้วแล้วเราออกมายิงจากด้านข้าง ศัตรูไม่ระวังที่เราออกมาทำ damage มันต้องเป็นแบบนั้น แต่เมื่อกี้คือเราออกไปทำ damage โดยที่เพื่อนเรายังไม่ได้ออกเลยอ่ะมันเลยทำให้เขาอ่ะหันมาสนใจเราทั้งทีม fight นี้ สิ่งที่ต้องทำคืออะไรด้วยความที่เรามี ulti 80% แล้วเราต้องเก็บ ulti ให้ถึง100ให้ได้ และ เราไม่จำเป็นต้องรีบสู้เพราะมันคือ overtime concept ของ overtime คือ ชนะ fight เดียวเท่ากับชนะ ไม่สำคัญว่าชนะตรงไหนสำคัญแค่ว่าชนะ fight นี้ให้ได้ สำคัญว่าชนะ fight นี้ให้ได้เราจึงเลือกพื้นที่ที่เหมาะกับทีมเรามากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ฆ่าอาณาได้ฆ่า Kiriko ได้ดี สิ่งที่เขาคิดอยู่นะตอนนั้นคือเก็บปลาดาวกระจายอ่ะให้มี ulti ให้ไวที่สุดแต่ถ้าได้ฆ่าไปด้วยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ แบบถูกหวยอ่ะ ซึ่งเมื่อกี้ถือว่าเป็นการถูกหวยรางวัลที่1เลยล่ะ เพราะว่าฆ่าได้2ตัวนะครับ ฆ่าได้2ตัว ก็ แก้เรื่องการจ่าย ulti แล้วก็ เช็คระยะ ในการปาดาวกระจายด้วยว่าถ้าเราจะแยกไปปาดาวกระจายอ่ะ เรายังอยู่ในระยะที่สามารถวาร์ปกลับหาเพื่อนได้ไหมนะครับ ประมาณนี้